สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญที่มีผู้ที่สงสัยกันมากนะครับ ระบบเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์หรือ e-voting ถูกออกแบบมาให้มีความปลอดภัยถูกต้องและเชื่อถือได้ จึงต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกับกรมการปกครอง ก่อนการใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้ง เพื่อป้องกันการแอบอ้าง หรือการปลอมแปลงข้อมูลบัตรประชาชนครับ และเพื่อตรวจสอบว่าผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งใช้บัตรประชาชนตัวจริง และเป็นบัตรประชาชนใบล่าสุดที่ออกโดยกรมการปกครอง จึงจำเป็นต้องใช้ข้อมูล ชื่อนามสกุล และวันเดือนปีเกิด รวมทั้งเลขที่บัตรประชาชนและรหัสหลังบัตรประชาชนในการยืนยันตัวตน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่กรมการปกครองเป็นผู้กำหนด ภายใต้มาตรการความปลอดภัย และกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล โดยในขั้นตอนนี้จะเป็นการทำผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครองโดยตรง และที่สำคัญสภาวิศวกรไม่ได้มีการเก็บข้อมูลหลังบัตรประชาชนของท่านแต่อย่างใด กรมการปกครองจะส่งผลการตรวจสอบบัตรกลับมา เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ในการเลือกตั้งของสมาชิกต่อไป ฉะนั้นบัตรประชาชนนั้นสำคัญนะครับ รหัสหลังบัตรเปรียบเสมือนกุญแจในการยืนยันตัวตน เพื่อใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ